วิธีการสร้างไม้บรรทัดบนเว็บไซต์ Canva เพื่ออะไร เพื่อสร้าง เป็นจุดตัด 9 ช่องในการวางโครงร่าง เพื่อที่เราจะออกแบบ ซึ่งวิธีนี้ซินก็เพิ่งทำเป็นนะคะ ไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาที่เว็บไซต์ Canva แล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งไปเลือกแม่แบบที่ทุกคนต้องการใช้งานกันก่อนนะคะ หน้าตาของซินนี้คือเป็นแบบฟอร์มนี้นะคะ เป็นแบบสำหรับการโพสต์ Facebook นะคะ ในพื้นที่ส่วนนี้เนาะ ทีนี้ทุกคนสังเกตไหมคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบน รูปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตเส้นสีฟ้าๆนี้ไหมคะ มันเป็นเส้นอะไร นั่นก็คือเส้นไม้บรรทัดที่ ซินทำการเรียนรู้นะคะ วิธีการใช้งาน Canva ว่าแม่แบบต่างๆที่เขาใช้งานกันเนี่ย เขาจะมีวิธีการใช้ไม้บรรทัดวัดหรือไม่ แล้วก็ดูการออกแบบของเขาว่าการจัดวางตัวหนังสือของเขาเนี่ย วาง เขาเรียกว่าวางลำดับความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนนี้ก็ดูกันไปเป็น เขาเรียกว่าศึกษาไปพร้อมๆกันกับซินนะคะ ซินก็จะแนะนำของในส่วนของเรื่อง เครื่องมือการใช้ Canva นะคะ ส่วนไอเดียทุกคนนั้นต้องนำไปต่อยอดไปคิดเองนะคะ เพราะ ว่างานออกแบบของเราแต่ละคนเนี่ยใช้ไม่เหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวซินจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เป็นคร่าวๆเลยเนาะ เดี๋ยวเป็น ภาพนี้นะคะ ซึ่งภาพนี้นะคะ ทุกคนดูพร้อมๆกันนะคะ แม่แบบนี้นะ คือเป็นอย่างนี้ค่ะ ไอ้จุดตัด9ช่อง สังเกตว่าข้างบนของซินนะคะ มันจะมีส่วนนี้อยู่ เขาเรียกว่าไม้บรรทัด เครื่องมือไม้บรรทัดนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะ ซินทำไปเพื่อซินต้องการจะรู้ว่า ซินก็ทดลองอะค่ะ ทำเป็นจุดตัด9ช่องไปเนี่ยค่ะ 1 2เนี่ยค่ะ 2 เนาะ 3 แบบนี้นะคะทุกคน จะดูไม่สวยหน่อยนะคะ ทีเนี้ยก็จะลองสังเกตวิธีการว่า เฮ้ย เมื่อทำจุดตัด9ช่องแล้วเขาจะวางส่วนรูปภาพส่วนเนื้อหาเนี่ย เขาวางตรงแบบไหนบ้าง เหมือนในส่วนนี้ค่ะ เขาจะวางแค่ เขาเรียกว่า 2 ส่วนแรก 1 2 ส่วนแรกนี่จะเป็นส่วนเนื้อหาสำคัญของเขา แล้วเขาก็จะส่วนตรงนี้จะเป็นเนื้อหาที่เบาๆหน่อยนะคะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของซินนะคะ ส่วนใครที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติม นี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็แบ่งปันร่วมกันกับซินได้นะคะ แล้วในส่วนภาพที่2นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่า จริงๆแล้วรูปภาพที่2รูปภาพนี้เนาะมันก็มีการ ปรับเปลี่ยน การวางตำแหน่งไม่เหมือนกัน การวางตำแหน่งไม่เหมือนกันนะคะ ในส่วนนี้ซินไม่ขออธิบายมากไปแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูเป็นแบบอย่างแล้วกันว่าอ๋อถ้าวางจุดตัด9ช่องแล้วนะคะ ผลงานของเรามันก็จะเป็นแบบนี้ รูปแบบการวางตัวหนังสือของเรามันก็จะดูเป็นระบบเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการงานออกแบบของแต่ละคนนะคะ แล้วไอ้จุดตัด9ช่อง หรือเครื่องมือไม้บรรทัด มันใช้งานอย่างไรแต่ซินเพิ่มหน้าหนึ่งนะคะ ไปที่ตรงนี้นะคะทุกคนไปที่คำว่า ไฟล์นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ ให้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่คำว่าไฟล์ ทุกคนจะเห็นไหมคะว่ามีอะไรบ้าง มันจะมี คำว่าแสดงไม้บรรทัดแล้วก็แสดงคู่มือ 2 ฟังก์ชันนี้แหละค่ะ เป็น 2 เครื่องมือที่ใช้ในการวัด รูปภาพของเราในการออกแบบว่าเราต้องการให้รูปภาพอยู่ส่วนไหน ข้อความอยู่ส่วนไหน ไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นจุดตัด9ช่องนะคะ เป็นอย่างอื่นก็ได้เนาะ ถ้าซินต้องการที่จะยกเลิกซินก็คลิกซ้าย1ครั้งนะคะ แล้วก็ คลิกซ้าย1ครั้งให้ตัวถูกมันหายไปแล้วมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก็คือตัวถูกมันหายไปมันก็ไม่มีไม้บรรทัดแล้ว แต่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งซินต้องการไม้บรรทัดบนเว็บไซต์ Canva เพื่อ มาวัดว่าข้อความของเรารูปร่างของเราองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบที่เราต้องการไหมเพราะว่ามันไม่มีไม้บรรทัดไงซินก็จะไปที่คำว่าไฟล์นะคะ แล้วก็ จะคลิกซ้าย1ครั้งนะคะ ตรงคำว่าแสดงไม้บรรทัด แล้วก็แสดงคู่มือทั้ง2นี้นะคะ แล้วก็ทุกคนสังเกตนะคะว่า2อย่างนี้จะมีเครื่องมือเป็น control ให้ว่ากด control บวกอะไรบ้างนะคะ ทุกคนไปศึกษาบนเว็บไซต์ด้วยตัวเองนะคะ เพื่อที่จะรู้ว่ามันมีวิธีการใช้งานอย่างไรบ้าง ซินวันนี้ซินออกมาแบ่งปันวิธีการใช้เครื่องมือ ไอเดียในการต่อยอดนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะคะว่าจะใช้ไปในรูปแบบใดนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดกด Ctrl นะคะ ก็คลิกซ้าย1ครั้ง รูป บรรทัดก็จะขึ้นมาตรงนี้1เส้น พอเราเอาเมาส์นะคะ คลิกซ้าย1คลิกซ้ายแล้วก็กดแช่ลงมา มันก็จะ เลื่อนลงมาให้เรา วางตำแหน่งได้นะคะ ว่าต้องการจะให้อยู่ในเส้นไหน ซึ่งในเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นแนวนอนแบบนี้นะ ถ้าเส้นแนวตั้งล่ะคะ ให้เราคลิกซ้าย1ครั้งตรงนี้นะคะ และเราก็กดแช่ไว้นะ แล้วก็ลากมานะคะ เลื่อนมา เลื่อนขวามา มันก็จะเป็นเส้นสีฟ้าจุดตัดตรงนี้ค่ะ อันนี้คือ รูปแบบของวิธีการใช้เครื่องมือไม้บรรทัด เพื่อที่เราจะใช้ในงานออกแบบสำหรับมือใหม่เบื้องต้นเหมือนกันกับซินนะคะ อย่างไรกันบ้างคะก็รู้วิธีการใช้งานไม้บรรทัดบนเว็บไซต์ Canva แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เพื่อนร่วมศึกษาออนไลน์ทุกท่านนะ ไปศึกษาวิธีการใช้งานด้วยตัวเอง เมื่อเราเรียนรู้ทฤษฎีแล้ว วิธีการทำการเรียนรู้ที่ดีที่สุดในการออกแบบคือการได้ลงมือทำด้วยตัวของคุณเองนั่นเองค่ะ วันนี้CinChannel สอน Canva วิธีการใช้งานเบื้องต้น ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการสร้างงานออกแบบของคุณและไอเดีย ของคุณนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน